ฮาวันมันยงนสบายดีพี่น้องมดสุภูทุกคนพี่น้องไอ้มาเนอกินเขานะไมโอหนาในสำหรับเมนูนี้คลิปนี้เมนูหนึ่งพี่น้องใอ้ตัวนี้นมันหนึ่งเนาะขาโอนขักสุดพี่น้องเปลี่ยนตาเซฟสุดตัวนี้นมันหนึ่งบอลวานตัวนี้มันหนึ่งเนาะกูดตัวนี้มันหนึ่งมะเขือขมมะเขือวานจ,จําเจาเห็ดส่งเจลพี่น้องให้เจาเมื่อตะแรงข้าวข้างหน้าเนะจ็บตึกพี่น้องใอ้มาเนอเห็ดเจลขากับเจาน้ำ เจ้ามาผิดปน,น,นะนะเซฟชุดเป็นตาเจ็บตึกปีน้องไอ้มาเนอจับเจ้าเมื่อตาแรงเยอะปีนองมาเนอกินข้าน้ำกันไหนเลยมะเนียนน้องจ้ายไม่กินข้าน้ำเอ้กินจังกินเสียงตึกมเมื่อคืนหนึ่งแล้วก็น้องค้าหนึ่งน้องหนึ่งแล้วก็บอลหนึ่งจับเจ้ากิน <c oughs> นี่เดาไม่เคยเข่ากล่องอะ่ะยามาเต็มเลยนี่ ได้มากทั้งนี้เมื่อคืนหนึ่งกินนี้จับกินน้อได้มากเนาะเมื่อคืนอาคมน้อยมเมื่อคืนกินอะไรนีน่นึ่งเคยลอมตลอดเคย อนี้เจ้ามะเพ็อันนี้เจ้าขากินให้กินนานก็กินนี้มากๆกินนานจำเนาะนี้ได้เคยกินอาบ้ำไหมอืมเคยตลอดเจะกินไหหนึ่งก ตามงม่เสีนน่ะน้ำน้ำควายน้ำวัวนั่คือ10เซนมากนอ้กินน้ำค่ะอืมอร่อยมากนัวล่ะเธอเนี่ยเขคม แค่มาตอนนี้แต่มื่อันเห็นน้องเหรอไม่เห็นดีขนานันเห็นดีแล้วใช่ไหมอือยี่นี่ก็คนนี้ก็เคยให้กินนะอันนี้ก็เคยให้กินนะเออไม่จ่ายจริงจริง ยังินอาแซมแซมก่อน้ก็แซมเมนูหนึ่งจำเจ้หนึ่งฟักจำเจ้าพไปน้องนี่ก็น่าเสี่น้อง นงินก็อกิจฉาอินนีกันไปซะแล้วกำลังยูนน้ำกันกำลังวลน่ะมันมักตา,า,ายจ้ะตายไปวัอนอื่นซะสวัยแล้าสุาบบุกเข้าหานี่ดอกแล้วได้ดอกเอาไปเข้าหาหานี่นเข้าเข้าหานี้เอ๊ะ ไปเชถึงนั้ไปขหานะไปกินเบียร์นะตัวอยากไปกินเต้ไปย่ากเตยากเกต้นินเบียร์นี่กัยุวานสมบูรณ์สาธุวานนึงแล้วสมัคเขาเฮห้งกบเปิ เราพัสดเตางก็หูบังอังกูหูบางอังกูหูน้องนี่คือสายฝนเธอเธอกวใหญ่นิเนาะก็ดีเลยวะคือคนดังเนาะสายฝนสาบทองมีเงินหนาเนี่ยสายฝนนะห้อง

น้องคาก็เอาไปตอบอตอบอนมันก็มีี้จของอันเนอะถทมสสก้อนน่าจะเอาภาษาจนอมันต่างแล้วแน่อันนี้เลยมะเข,ขือนนนะมเขออ,เอันนี้กัมะเขออันนี้มะเข,ขือค่อะไร้ามะเขือสุข,ขาสุขมามะเขือ นี่นี่เนี่ยนี้เนี่ยเห็นนาะอันนี้บอลเนั่งอันนี้อ่ะซุเคยเห็อะ รับติดเปน็นนอยอร่อยอ่ะอร่อยค่ะภาษาลาไหูเนะะะาะภาษาไทยหูเมื่อเขียนหนังสือคือกันเนะะห็นภาษาลาบไูภาษาไทยมันหูเม่จกนเ็กน้อยกับหูนนั้งี้แต่วาภตัวอวงหลอะ น้องมันจำเจ้าค้านีเซฟน้องรถรถรถำจักรานให้เจ้าจำน้องีนแกนแล้วเอาใส่เอาใส่ใส่ก็ฮะเอาส่เราจำแต่่บอเจ้าจำจะนเวนจักราให้มันหนากกไปเพิเมึงมันถือจำน้องไงน้อค้างน้งค้าไง เป็ดตั้งเบพีปน้อยนันเันเขากินนนนี่นะมัน,มน,มนบางทีตอนเขายักเข้าเรากลับไปเวิ้งอยักแ์ลมันเป็ั่นนั่นน่นะอ้หนะ กินบ scream, ้างแล้วนะน่าก็ทึกกินเนาะอื้มเนาะขากองมีสองชิ้นนี่ไหมนี่ชิ้นหนึ่งสีขาวชิ้นนึ่งสีแดงนะขนาดน้องกู้ก็มีหลายสิ่ง cú nhá, trên nền đen cho nó trên nền nền màu trắng đầm đầm này này là จ็บตึกไปนอนถ้าเขียนม้วจ้งางน้ำต <Okay. S 1> ่างอร่อยมาก chép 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 chẹp chẹp, chép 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 คุณเจ็บมือม่อจังเพศแอดแสงอะไรนะครับตึกไปนอนาะเออเอลาก,ก่อนนะเราถามหามาจู่ถามหาาไปบาซิลิแก อาหารแบบนอี้นะปีนอนะ้องบิมเนาะอันบิ่มก็จะขมหูจักน้ำตาลบายอ่ะเ้รัวแล้อต้องถ่าย